เปิดม่านรูดเปิดใจตั๊กกลัวเมียหอบลูกหนีอีก ไม่รับอีกต่อไปแล้วนะครับ เปิดม่านรูดเปิดใจของแจ็คเอาพี่มาฆ่า ตั๊กกลัวเมียเห็นแล้วหอบลูกกลับมาเลยอีกรอบ รุ่นน้องซ้อมหน่วมจนอายเศร้าสุดชีวิตสายสุดท้ายคุยกับนครก่อนไม่รับสายอีกเลย แจ็คขอคุย ฟังตั๊ก บริบูรณ์คุยเรื่องลับที่ไม่รับอีกต่อไปทางช่องแจ็คแฟนฉัน แจ็คเปิดใจพี่ชายนัดมาแกงถึงม่านรูด ตั๊กบอกเลยว่าเป็นเกียรติที่แจ็คเปิดม่านรูดสัมภาษณ์ แถมสูทที่ตัวเองเตรียมมาอย่างเท่ก็ไม่ได้ใส่ต้องมาเจอ location แถมอุปกรณ์เต็มเตียง prop 1,700 บาท แจ็คนัดมาถ่ายงานที่ม่านรูด ซึ่งทางหนุ่มตั๊กเนี่ยบอกว่ามึงคุยกับกูที่บ้านที่บริษัทกูก็ได้ ให้กูมาแต่งตัวเป็นเทพเจ้าฟองสบู่แตกอย่ามาเรียกกูว่าอาจารย์มึงเอากูมาฆ่า พร้อมกับมอบ gift set sex toy ให้ตั๊กแทนค่าตัว ตั๊กถึงกับกุมขมับบอกว่ากูตกต่ำมากเลย ตั๊กบริบูรณ์ถ่ายรายการที่ม่านรูดถึงกับลั่นไอเด็ก แจ็คไม่สนยิงคำถามตีกะริล่าสุดเมื่อไหร่ ตั๊กเคลิ้มตอบว่าปีที่แล้ว พร้อมบอกว่าเนี่ยเห็นป้าก็ต้องเคลิ้มเล่นกับมันเราไม่ได้มีอะไร เราก็มีครอบครัวแล้วมีลูกมีเมียแล้ว แฉกลับเรื่องอาบอบนวดตั๊กเอาคืนบอกแจ็คก็ร่วมทุกสังเวียนเมืองทองก็ด้วย กูนำทัพห่วงคนข้างหลังนอนเปรี้ยอยู่ เมื่อแจ็คถามเขาเรื่องเซ็กเรื่องปกติทำไมอาจารย์ต้องตะโกนสักวันต้องได้ดี ตีก้นน้องเขาทำท่าประกอบด้วยนะฮะ ตั๊กถึงกับลั่นกูกลัวมากเลย กลัวเมียมาดูแล้วหอบลูกกลับไปมาเลยไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ถามว่ามองเรื่องเซ็กยังไง ตั๊กบอกว่าเราอาจจะต้องมีความต้องการที่สูงไม่รู้จะพูดยังไงดี แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องคุยกับภรรยาว่าเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นหมายถึงมึงให้เกียรติกูด้วย พร้อมทั้งชี้ไปที่แจ็ค แจ็คช่วยชี้แจงว่าเราไปด้วยกันตั้งแต่ก่อนพี่ตั๊กแต่งงานนะครับ ตั้งแต่ผมอ้วนๆแล้วตั๊กก็บอกเช่นกันว่าตั้งแต่ยังไม่มีลูก แจ็คเล่าอีกว่าเจอกันตอนกลับมาจากเมืองนอกเล่นหนังผีฉลุยด้วยกัน ซึ่งเป็นคนบ้าพลังที่แกล้งบ้าหรือว่าแกล้งจริง ตั๊กบอกว่าสนุกมากกว่า ย้อนตอนเป็นตั๊กลองตะและแป๊บอยู่ชั้นม.2 มีเรื่องกับรุ่นน้องม.1 รุ่นน้องมาด่าให้ขอโทษไม่ยอมขอโทษ นัดไปเจอปรากฏรุ่นน้องถอดกางเกงนักเรียนมาเป็นกางเกงมวยตั๊กโดนอัดเลือดเต็มหน้าจนไม่มาโรงเรียน2 อาทิตย์ด้วยความอาย เปลี่ยนจากแนวหล่อมาเป็นแนวตลกตั๊กบอกว่าชีวิตดีขึ้นมาก อยากบอกน้องๆถ้าเราจะทำต้องเป็นตัวของตัวเองอย่าเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถามว่าอายไหมคนมองบ้าเหมือนในทีวี ตั๊กตอบว่าไม่ยอมรับแรกๆก็อาย รับตัวเองไม่ได้ไปถ่ายรายการต้องมาพูดเสียงดังเอะอะทั้งวันเหนื่อย แต่ก็สนุกดี